ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับช่วงเกมเก่าในความทรงจำนะครับ วันนี้นะครับเนื่องจากว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยพอดีผมคิดถึงตัวละครอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็เข้าใจว่าแม้แต่เด็กยุคสมัยนี้นะครับยุคสมัยใหม่เนี่ยก็น่าจะรู้จักครับเขาคนนั้นก็คือ Rockman ครับหรือว่า Mega Man นั่นเองนะครับ Rockman กับ Mega Man เนี่ยแตกต่างกันแค่เวอร์ชั่นระหว่างญี่ปุ่นกับทางฝั่งยุโรปหรืออเมริกานะครับก็วันนี้เนี่ยผมหยิบยกมาเกมนี้เป็นเกม Mega Man Soccer ครับเกมตัวนี้เนี่ยไม่แตกต่างอะไรกับตัว Rockman Soccer นะครับเพราะฉะนั้นมันคือเวอร์ชันที่แตกต่างกันเรื่องของภาษาเท่านั้นนะครับโอเคเกมนี้นะครับต้องบอกว่าซีรีส์ของ Rockman หรือ Mega Man เนี่ยผมขอเรียกเป็น Rockman แล้วกันเพราะว่าเด็กยุคผมเนี่ยน่าจะชินกับคำว่า Rockman มากกว่านะครับต้องบอกว่าซีรีส์ Rockman เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ใครๆก็น่าจะรู้จักเป็นเกมแนวเรียกว่าตะลุยด่านฝ่าด่านนะครับมีการสู้กับพวกศัตรูด่านต่างๆแล้วก็ได้พลังของศัตรูหรือบอสด่านนั้นๆเนี่ยมาใช้นะครับแต่ว่าเกมนี้ครับมันจะไม่ใช่เกมที่เรียกว่าตะลุยด่านไปนะครับก็จะเป็นจับตัวละครในซีรีส์ของ Rockman เนี่ยในหลายๆภาคนะครับแม้กระทั่งตัวบอสนะครับมาทำการจัดทีมฟุตบอลครับเพื่อทำการเล่นกันแล้วก็ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมีท่าไม้ตายด้วยนะครับซึ่งท่าไม้ตายแต่ละท่าเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับความสามารถหรือตัวละครที่เป็นบอสหรือตัวละครนั้นๆนะครับอันนี้เนี่ยให้อารมณ์เหมือนกับประมาณว่าผมเข้าใจว่าน่าจะมีแรงบันดาลใจมาจากเกมคูนิโอนะครับเกมหนึ่งภาคหนึ่งที่มีการเรียกว่าแข่งฟุตบอลนะครับโอเคเมื่อเข้าเกมมาแล้วนะครับเรามาดูโหมดต่างๆกันสักเล็กน้อยครับก็จะประกอบไปด้วยโหมดอ่า Exhibition นะครับโหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นการเล่นแบบ free play ครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับผมเนี่ยไม่ได้เล่นโหมดเนื้อเรื่องเลยแล้วก็เกมนี้ส่วนใหญ่นะครับจะเล่นกับเพื่อนๆน้องๆนะครับที่ไปเล่นด้วยกันคือต้องบอกว่าเด็กสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้มีเงินเพียงพอที่จะซื้อเครื่องเกมได้ทุกเครื่องนะครับก็เลยจะต้องไปเล่นที่ร้านเกมและนั่นมันก็เลยเป็นที่มาครับว่าทำไมถึงจะต้องเล่นเกมที่มันเล่นได้ที่เดียวสองคนเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมีคนรอนั่นเองนะครับโอเคโหมดแรกนะครับจะเป็นโหมดแบบ free play ครับก็คือเหมือนกับประมาณว่าเราอาจจะเล่นกับคอมก็ได้ถ้าเล่นคนเดียวนะครับหรือเราอาจจะเล่นกับ player two นะครับหรือคนที่ไปด้วยหรือเพื่อนของเรานะครับ ในโหมดที่สองครับคือ Capcom Championship ครับโหมดนี้พูดง่ายๆเลยก็คือเป็น Story Mode ครับ Story Mode เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันเพราะว่าโหมดนี้เนี่ยมันคือโหมดเนื้อเรื่องครับมันจะให้อารมณ์คล้ายกับว่าเราเนี่ยจะต้องไปทำการปราบบอสนะครับรวมไปถึงหัวหน้าใหญ่ซึ่งก็คือดรไวลี่ครับคนเดิมเลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับประมาณว่าเราเลือกบอสแล้วก็แทนที่เราจะได้ไปทำการบุกตะลุยด่านครับแต่ว่าตรงนี้เปลี่ยนใหม่เป็นเราจะต้องไปทำการแข่งบอลกับทีมของ บอสตัวนั้นๆนะครับแล้วก็หลังจากที่เราแข่งจบแมตช์แล้วเนี่ยบอสตัวนั้นก็จะมาขอเข้าร่วมทีมกับเราซึ่งเราก็จะสามารถเลือกบอสหรือตัวละครนั้นๆเนี่ยมาเป็นผู้เล่นของเราได้ครับโอเคต่อไปจะเป็นโหมดทัวร์นาเมนต์ครับแล้วก็โหมดลีกสองโหมดนี้ก็ตามชื่อเลยครับทัวร์นาเมนต์ก็คือเป็นเหมือนกับบอลชิงถ้วยครับส่วนตัวลีกเนี่ยก็จะเป็นบอลลีกนั่นเองก็คือพบกันหมดนะครับเย้าเยือนอะไรประมาณนี้ซึ่งก็จะเป็นการเก็บคะแนนนั่นเองนะครับต่อไปนะครับก่อนที่ผมจะเข้าไปเลือกโหมดนะครับผมแนะนำว่าเราควรจะปรับ option ก่อนเพราะว่าเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าตัวปุ่มต้องบอกว่าตัวปุ่มอ่าไม่ว่าจะเป็นปุ่มยิงปุ่มส่งปุ่มสไลด์ปุ่มนู่นนั่นนี่คือมั่วซั่วหมดเลยครับก็ตรงนี้นะครับมันจะเป็น key config มาให้เลยนะครับก็จะมีบังคับหลักๆเนี่ยคือสามปุ่มครับคือปุ่มยิงปุ่มส่งปุ่มเคลียร์ครับก็ตรงนี้ง่ายละกันว่าปุ่มส่งเนี่ยผมต้องบอกว่าผมใช้จอย Xbox ในการเล่นนะครับเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเกมนี้เนี่ยมันอยู่ในเครื่องของ Super Famicom เพราะฉะนั้นครับตัวปุ่มเนี่ยอาจจะสลับสับเปลี่ยนไม่เหมือนกับตัวที่ผมเล่นแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเซตให้ดูให้ดูแล้วกันว่าเราควรจะเปลี่ยนปุ่มไหนเป็นอะไรบ้างนะครับอย่างปุ่มยิงเนี่ยถ้าสมมติว่าเกิดใครถนัดเกมอ่า International อ่าเอาง่ายแล้วกันเกม Winning สมัยเก่านะครับปุ่มยิงส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นปุ่มสี่เหลี่ยมอ่าไม่ใช่สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมันคือจอยของเครื่องเพย์นะครับมันคือปุ่ม Y นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะเซตถ้าเทียบเท่ากับตัวจอยของ Xbox เนี่ยมันก็คือปุ่ม X นะครับอันนี้ผมกดปุ่ม X ไปมันขึ้นเป็น Y ครับแล้วก็ต่อไปปุ่มส่งเนี่ยน่าจะถูกเรียบร้อยแล้วแหละก็คือจะเป็นปุ่ม A ใน Xbox แต่มันคือปุ่ม B ในจอยของเครื่อง Super Famicom นะครับก็จะได้ตามนี้เลยก็คือเปลี่ยนแค่ปุ่มปุ่มยิงแค่นั้นนะครับโอเคต่อไปจะเป็นการปรับเวลาครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมจะเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างผมจะเซตเวลาน้อยๆก็แล้วกันเอาสักสองนาทีแล้วกันครับเพราะว่าเวลาตรงนี้เนี่ยสองนาทีต่อหนึ่งครึ่งนะครับเท่ากับว่าหนึ่งแมตช์ประมาณสัก สี่ถึงห้า นาทีประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการเซตครับต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมันมีการยิงท่าไม้ตายซึ่งท่าไม้ตายเนี่ยมันมีการเรียกว่า limit ด้วยว่าแมตช์หนึ่งจะยิงได้เท่าไหร่ครับอันนี้ด้วยความสะใจนะครับผมขอเซตเป็นเก้าเลยแล้วก็ด้วยความที่ว่าผมไม่สามารถสู้กับคอมได้เพราะฉะนั้นผมขอให้คอมแค่สองพอนะครับโอเค music sound นู่นนี่ผมขอข้ามไปเลยแล้วกันแล้วก็สุดท้ายครับ keeper หรือตัวโกครับโกเนี่ยจะเรียกว่าเป็นการบังคับแบบอัตโนมัติไหมก็ให้มัน auto ไปเลยนะครับประมาณนี้โอเคแล้วก็เดี๋ยวโหมดแรกนะครับที่ผมจะมาเล่นให้ดูจะเป็นโหมดแบบ free play นะครับเพราะว่าโหมดนี้เนี่ยมันจะได้เห็นตัวละครหลายๆตัวแล้วก็เราสามารถเซตตัวละครได้แม้ว่าจะไม่ได้ทุกตัวก็ตามครับตรงนี้ผมจะขอเล่นกับคอมนะครับเป็นตัวนี้โอเค เมื่อสักครู่นี้เหมือนจะเห็นว่าเราสามารถเล่นเพย์หนึ่งก็คือเล่นกับเพื่อนเราสู้กับคอมก็ได้นะครับหน้าจอต่อไปครับเป็นหน้าจอในการเลือกแผนต่างๆครับเกมฟุตบอลเกมนี้อาจจะเป็นคล้ายๆกับฟุตซอลครับหรือประมาณว่าบอลเจ็ดคนประมาณนี้น่าจะใช่นะครับถ้าดูสาม สอง สองโอเคประมาณสักบอลเจ็ดคนครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอเคเจ็ดคนไม่รวมโกนะครับ ต้องบอกว่าเมื่อมาเลือกตรงนี้เนี่ยมันมีแผนให้เราเลือกน้อยน้อยมากๆครับเราก็เราไม่สามารถเรียกว่าขยับตำแหน่งได้เลยนะครับเราก็บอกอย่างหนึ่งว่าจริงๆตรงนี้แผนการเนี่ยก็ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ครับเพราะว่าเมื่อเราเข้าไปในตัวเกมปุ๊บตัวละครของเราในทีมเราเนี่ยจะวิ่งแบบมั่วซั่วมากนะครับโอเคแต่ว่าถ้าดีที่สุดนะครับดีที่สุดเลยก็คือตัวแผน sweeper ครับสังเกตนะครับตัว sweeper เนี่ยมันจะมีตัวละครหรือผู้เล่นของเราหนึ่งตัวครับไปยืนที่หน้าโกเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยป้องกันในกรณีที่ศัตรูนะครับหรือคู่แข่งเนี่ยทำการยิงท่าไม้ตายมาบางทีแล้วเนี่ยต้องบอกว่าบางทีด้วยนะครับบางทีเนี่ยตัวละครหรือทีมของเราเนี่ยจะไปยืนอยู่จังหวะบังโกให้พอดีครับเพราะว่าการยิงท่าไม้ตายเนี่ยมันจะทำให้อ่าบางบางท่าไม้ตายเนี่ยตัวละครที่โดนเนี่ยจะเรียกว่าสลบไปหรือกระเด็นไปอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นแผน sweeper ผมแนะนำครับน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับโอเคต่อไปครับเมื่อเราเลือกแผน sweeper นะครับต่อไปเนี่ยเราจะมีตำแหน่งของเรานะครับอันนี้ผมจะพูดแค่ทีมของเรานะครับในตำแหน่ง sweeper จะมีอ่าเรียกว่ากองหน้านะครับกองกลางกองหลังโกแล้วก็สุดท้ายคือ sweeper ครับตัวอยู่หน้าโกนั่นเองตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าตัวละครตัวแรกที่เราเลือกหรืออ่าต้องบอกว่าน่าจะเน้นเป็นโกตัวแรกที่เราเลือกเป็นโกนะครับมันจะคือสีของเรานะครับอย่างเช่นตัวตอนนี้เนี่ยทีม B เนี่ยเลือกเป็นตัว ล็อกแมนนะครับตัวนี้เนี่ยทีมของเขาก็จะเป็นสีฟ้าเพราะฉะนั้นผมจะเลือกตัวอื่นที่มันอ่าเรียกว่าไม่ไม่เข้ากับสีเขาละกันนะครับแม่จริงๆจริงๆผมอยากจะได้อ่ะเป็นสีเหลืองแล้วกันเป็นสีเหลืองแล้วกันผมอยากจะได้ฟาโรเป็นโกอ่ะ ตัวละต้องบอกว่า status ด้านล่างนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีค่าตัวแรกคือค่า run นะครับก็คือการวิ่งแต่เท่าที่ถามผมเนี่ยแต่ละตัวมันก็วิ่งเหมือนเหมือนกันแหละครับง่ายๆละกันอันที่สองคือค่า kick ครับหรือค่าเตะอันที่สามคือ tackle ครับอันที่สี่คือ defense นะครับโอเคก็เดี๋ยวโกเนี่ยผมเอาเป็นฟาโรแล้วกันทำไมถึงเอาฟาโรครับไม่รู้ครับชอบครับประมาณนี้ส่วนตัว sweeper นะครับ sweeper เนี่ยจริงๆผมเอาเป็นฟาโรไม่ไม่ไม่เราเอาเราควรจะเอาตัวที่มันอึดๆนิดนึงตรงนี้ผมขอเอาตัวต้นไม้แล้วกันเพราะว่าตัวต้นไม้น่าจะอึดสุดนะครับ defense โอเค defense เยอะสุดครับแท็กอ่า tackle นะครับเยอะสุดด้วยนะครับโอเค ก็ต่อไปครับตำแหน่ง defense นะครับตำแหน่ง defense เนี่ยสองตัวตรงนี้ขอ defense เยอะนิดนึงแล้วกันน่าจะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยอ่าโอเคน่าจะอยู่ใน ภาคสักภาคหนึ่งเป็น Dustman หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเป็นตัวที่แบบ ปล่อยอ่าเรียกว่าเป็นเครื่องย่อยแล้วปล่อยพวกโลหะออกมานะครับเป็นก้อนๆแล้วก็ forward เนี่ยจริงๆอ่ะผมแนะนำเลยนะครับจริงๆผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยตัวที่เก่งที่สุดนะครับแล้วก็ดีดีที่สุดเนี่ยไม่ดูค่าพลังนะครับคือตัวนี้ตัวอ่าเจเรมี่หรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะใช่นะครับตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าส่วนตัวเนี่ยเก่งสุดแล้วนะครับและแน่นอนครับตัวที่ไม่เก่งหรือว่าที่ผมคิดว่ามันโหดที่สุดก็คือล็อกแมนนั่นเองครับแต่ว่าล็อกแมนเนี่ยถ้าไม่ตายมันมันดีมากนะครับก็เอางี้กันไหนๆก็ถือว่ามันเป็นพระเอกแล้วให้มันไปอยู่กองกลางแล้วกันนะครับจริงๆอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้มากเลยคือตัว ตัวบลูส์นะครับหรือตัวบูสที่ผมเรียกสมัยเด็กจริงๆอ่ะชื่อมันคือชื่อบลูนะครับก็จริงๆอยากได้ตัวนี้แต่แต่ไม่เป็นไรเต็มละเอาตามนี้แล้วกันนะครับโอเคเมื่อพร้อมแล้วก็กดสตาร์ทครับก็ตรงนี้เนี่ยทีมผมจะเป็นสีเหลืองนะครับเพราะว่าอิงตามอ่าฟาโรครับแล้วก็ชื่อทีมนี่น่าจะเป็นฟาโรแมนนะครับโอเคตามนี้เลยแล้วก็ในหน้านี้เนี่ยเราสามารถเลือกสลับตำแหน่งได้นะครับอย่างเช่นผมอยากจะให้เจเรมี่ตัวหนึ่งไปอยู่กองกลางครับสลับกับตัวล็อกแมนอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะประมาณนี้ก็สามารถทำได้นะครับแต่ตรงนี้ไม่เอาไม่เอาเราเอาเจเรมี่ไปกองหน้าแหละน่าจะดีสุดละ แต่ว่าเจเรมี่ข้อเสียคืออ่าต้องบอกว่า ถ้าไม่ตายเขาจะไม่ค่อยดีครับโอเคตรงนี้นะครับเมื่อเราเข้ามาที่หน้าจอนี้แล้วหลังจากที่จัดแผนอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะเป็นการเลือกสนามครับสนามตรงนี้เนี่ยก็อิงตามบอสเลยซึ่งผมต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าสนามเนี่ยมีผลนะครับต่อตัวละครหรือผู้เล่นที่เรามีด้วยนะครับเช่นยกตัวอย่างละกันสมมุติว่าเป็นตัวสเคลหรือตัวกะโหลกเนี่ย มันจะเป็นสนามที่ถ้าเป็นผู้เล่นคนอื่นเนี่ยมันจะวิ่งช้าครับส่วนตัวสเกลเนี่ยมันจะวิ่งเร็วมากๆคือมันจะวิ่งเรียกว่าสามารถแค่วิ่งเนี่ย มาแย่งบอลได้เลยนะครับไม่ต้องทำการสไลด์หรือนู่นนี่เลยก็ตรงนี้ขอเป็นด่านของดร.ไวลี่ละกันโอเค ต้องบอกว่าคือเกมเนี่ยแค่ฟังเสียงดนตรีเสียง sound ของมันเนี่ยก็ทำให้คิดถึงแล้วโอเคชื่อทีมผมครับคือฟาโรแมนนะครับส่วนทีมคู่แข่งเป็นเมกาแมนนะครับอ่ะมาเดี๋ยวผมจะขอเปิดด้วยท่าไม้ตายละกัน เกมนี้นะครับคือไม่มีฟาวล์นะครับแล้วก็เหมือนประมาณว่าเราสามารถทำการสไลด์นู่นนั่นนี่เรียกว่า tackle ได้แบบเต็มที่เลยเนี่ยครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยเท่ากับว่านะครับใครได้บอลเนี่ยเป็นทีมที่เสียเปรียบครับโอ้แย่งไม่ได้อ่านี่ชนชนชน เพราะว่าเกมนี้เนี่ยคือพอได้บอลปุ๊บจะโดนสไลด์ทันทีนะครับเนี่ยครับแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นหมายความว่าใครได้บอลถือว่าซวยครับเราก็เราไม่ควรเรียกว่าเลี้ยงหน้าโกด้วยนะครับปึ๊บโอเคส่งส่งเจเรมี่โอ้ยเจเรมี่ล็อกหลบไม่ได้ครับอ๋อเกมนี้ไม่มีวิ่งนะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าเราต้องเรียกว่าล็อกหลบเองนะครับเอ้าเจเรมี่ฟึบโอเค ฟึบโอ้ล็อกหลบได้ครับปึ๊บ เอาเจเรมี่ส่งไม่ได้ส่งไม่ได้แล้วก็เกมนี้เนี่ยด้านข้างสังเกตนะครับว่ามันจะมีเรียกว่ากำแพงขึ้นมา ให้ป้องกันลูกออกอะไรประมาณนี้แต่มันก็สามารถออกได้นะครับถ้าสมมติเกิดเรามันมันจะมีโหม่งที่แบบไม่ได้ตั้งใจโหม่งอะไรประมาณเนี้ยมันสามารถออกได้อันนี้เดี๋ยวก่อนนะล็อกแมนนายกองกลางไม่เหรอ ปะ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 ผมว่าจะโชว์ท่าไม้ตายให้ดูสักหน่อยแต่จริงๆคือเจเรมี่ท่าไม้ตายมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมขอเป็นล็อกแมนละกันถ้าจะโชว์ท่าไม้ตายโอ้ย แล้วก็ตรงนี้ครับท่าไม้ตายเนี่ยเวลากดเนี่ยให้เราทำการกดตัว อาร์ ค้างนะครับ เราก็ทำการกดยิงล็อกแมนอยู่ไหนฮึบโอเค โอ้ยยังไม่ได้จะยิงเลย คือต้องกด R ค้างสักพักหนึ่งเราก็ทำการกดยิง มันถึงจะใช้ท่าไม้ตายได้นะครับ ปั๊บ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  กองหลังกองหลังโอเค sweeper เราคือฟาโรเนี่ยผมมองว่าส่วนตัวมันค่อนข้างจะเร็วครับ เราก็มันค่อนข้างจะอ่าเรียกว่าฉลาดแหละง่ายๆแล้วกัน เลยคิดว่าเป็น sweeper น่าจะคุ้มเนี่ยคือคือเสียบอลส่วนใหญ่เนี่ยเสียที่ล็อกแมนโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย โอเคกองหลัง tackle ไปปั๊บปั๊บเอ้ยโอ้โหล็อกแมน ล็อกแมนนายนี่ถ้า จริงๆถ้าไม่ตายของบลูนะครับก็เหมือนล็อกแมนเดะเลย ฮึบโอ้โหมา มานี่ครับนี่คือท่าไม้ตายครับปึ้งเรียบร้อยยิงไกลเกินครึ่งสนามครับคือขอแค่ ไอตัวผู้เล่นที่โดนเนี่ยเป็นโกของฝั่งตรงข้ามเนี่ยยังไงก็เข้าครับแต่ถ้าสมมติเกิดไปโดนผู้เล่นคนอื่นนะครับก็คือมันจะทำให้ตัวท่าไม้ตายเนี่ยหายไปเลยนะครับเราก็ตรงนี้ท่าไม้ตายเนี่ยสามารถโดนกันเองได้ด้วยนะครับโดนพวกเดียวกันเองได้ด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่จะใช้เนี่ยคือจะต้องมั่นใจว่าไม่มีตัวอื่นมาขวางนะครับอ่าหมดครึ่งแรกครับ แม่อ่ะ sweeper เหมือนเดิม sweeper เหมือนเดิม ตรงนี้เนี่ยอืมผมอยากจะได้อ่าไม่สามารถ เปลี่ยนตัวบลูส์อะไรพวกนี้มาได้แล้วนะครับเราก็เดี๋ยวผมว่าเอางี้ละกันเราเอาฟาโรไปเฉิดฉายนิดนิดนึงดีกว่าเอาใครมาเป็น sweeper ดีอ่ะล็อกแมนแล้วกันครับจริงๆค่าพลังของล็อกแมนเนี่ยถือว่ากลางๆนะครับโอเคเดี๋ยวเอาตัวนี้มาเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเปลี่ยนผิดหรือเปล่าวะผมว่าจะเอาไอ้ตัวนั้น ขึ้นอ่านี่ครับมันโดนฟึบอ่าไม่เข้า โกรับบอลโกรับบอลโอเค ฮึบ อย่าบอกนะว่าเอาล็อกแมนเป็น sweeper แล้ว เสียประตูโอ้โห ล็อกแมนเสียบอลตลอดฮึบมงเนี่ยครับมันจะมงเนี่ยแล้วมันมีจังหวะที่แบบถ้ามงสูงเกินไปมันก็จะออกล็อกแมนขึ้นดิเฮ้ยในในกองกลางไม่ใช่เหรอ ฮึบโอเค เจเรมี่เจเรมี่เจเรมี่ฟึบโอ้โหเจเรมี่ครับไปไปไปนี่เจเรมี่พริ้วเจเรมี่พริ้วปั๊บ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 อย่าบังอย่าบังอย่าบัง ฮึบ เจเรมี่เป็นตัวที่ผมเล่นแล้วรู้สึกว่ามันสามารถยิงเข้าได้โดยที่เราไม่ต้องใช้ท่าไม้ตายเลยนะครับ เฮ้ยโอ้โหล็อกแมนล็อกแมนล็อกแมนไม่สไลด์เลยอะ เฮ้ยเฮ้ยโอเค ฮึบ ส่งให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจเรมี่กองหน้าไม่เหรอโอเค มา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  ฟาโลฟาโลหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับว่าฟาโลหรือเปล่าแต่ว่าโอเคเจเรมี่ไปแล้วเจเรมี่เจเรมี่มามามานี่คือการปุ๊บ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 โอเคเรียบร้อยครับนี่คือการยิงโดยที่ไม่ต้องใช้ท่าไม้ตายครับเจเรมี่สามารถทำการล็อกหลบโกนะครับแล้วก็ยิงได้อย่างโล่งๆครับเป็นตัวเดียวที่ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วมันสามารถยิงได้โดยที่ไม่ต้องใช้ท่าไม้ตายโอเคเวลาเหลืออีกไม่ไม่เยอะแล้วนะครับอันนี้แค่เล่นแบบเรียกว่าแม่จะ โอเคจะใช้ ตัวฟาโลท่าไม้ตายสักหน่อย ช่วยๆกันแย่งบอลหน่อย โอเค เอ้าไม่ได้ ฮึบ เกือบ เดี๋ยวเดี๋ยว ปึ้ง โดนตัวเองไหม ไม่โดนครับ ปั๊บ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 เอาโดนล็อกแมนอ่ะล็อกแมนก็ได้ เอา แม่ ล็อกแมน ล็อกแมนนายฆ่าเพื่อนแล้วเนี่ย ฮึบฮึบฮึบ อ่ะล็อกแมนอีกรอบครับ ปึ้งเรียบร้อยเป็น สามศูนย์ ครับล็อกแมนเนี่ยเวลาท่าดีใจที่เขายิงเข้านี่ค่อนข้างจะกวนประสาทมากๆนะครับประมาณนี้โอเคก็ตอนนี้ไปแล้ว สามศูนย์ ครับเวลาเหลืออีก สามสิบห้า วินาทีตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าลูกออกหรือว่าโกจับบอลได้นะครับอันนี้เวลารู้สึกจะหยุดด้วยเพราะว่าเหมือนกับเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมประมาณเกือบเกือบกึ่งกึ่งฟุตซอลอะไรประมาณนี้อ่ะมาไหนๆก็ได้เจเรมี่แล้วเดี๋ยวผมจะยิงท่าไม้ตายของเจเรมี่ให้ดูนะครับจะได้รู้ว่า มันไม่ค่อย work ขนาดไหนคือคือโกสามารถรับได้แล้วก็คนที่โดนเนี่ยไม่ถึงกับตายครับก็คือเหมือนประมาณว่าถ้าไม่ตายมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าตัว skill ability ความสามารถ ในเรื่องของการเล่นเนี่ยถือว่าดีอยู่นะครับ ปึ๊บเราใช้ถ้าไม่ตายหมด ทุกคนยังอ่ามีตัวนี้ครับปึ้ง เสขยะไป โอ้โหเรียบร้อยครับอันนี้ก็ดีเหมือนกันเหลือเวลาอีกเจ็ดวินาทีครับ แม่เป็นไงล่ะ กองหลังกองหลังตัวยิงกองหลังตัวยิง แล้วก็น่าจะมีปัญหาครับจริงๆอ่ะอันนี้ผมเล่นโกงคอมไปแหละจริงๆต้องบอกว่าการเล่นกับคอมเนี่ยผมจำได้เลยว่าเหตุผลหนึ่งที่เล่นกับ เพื่อนๆน้องๆที่ไปด้วยกันเนี่ยเพราะว่าการเล่นกับคอมเนี่ยมันทำให้หัวร้อนมากๆครับโอเคก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะออกไปด้านนอกครับเราก็เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างแล้วกันของโหมดอีกโหมดหนึ่งนะครับก็คือโหมดเนื้อเรื่องนะครับตัว Capcom Championship ครับตัวนี้เราจะเล่นกับคอมนะครับจะไม่เล่นอ่าเรียกว่าสองคนนะครับเมื่อเข้ามาในนี้เนี่ยมันจะมี start แล้วก็ password ครับ password เนี่ยก็คือการใส่ตัวสูตรลูกกลมๆนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูแล้วกันแล้วก็ตัวนี้ผมจะเกิดกดเริ่มสตาร์ทไปเลยนะครับก็จะมีเรื่องเล็กน้อยครับเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันที่สวยงามจริงๆแล้วก็ทั้งสองทีมเนี่ยเดินเข้าสู่สนามเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นจะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับประมาณว่าเราเลือกด่านเวลาที่เราเล่นเกมตะลุยด่านของล็อกแมนทั่วๆไปนะครับก็ตรงนี้เนี่ยจะเล่นกับตัวอะไรดีจะเล่นกับตัวอะไรดีก็เอาเป็นตัวคัตแมนไปก่อนละกันเพราะว่าจริงๆตรงนี้ก็ มันก็ไม่มีผลอะไรเพราะว่าพูดตามตรงนะครับด่านแรกเนี่ยยากมากๆครับจนกว่าเราจะได้ตัวละครหรือผู้เล่นของของไอ้บอสตัวนั้นๆแหละมาเพราะว่าล็อกแมนมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับอ่ะใช้แผนเดิมครับ sweeper นะครับ แล้วก็สังเกตนะครับว่าในโหมดนี้เนี่ยมันจะมีตัว โหมดคำสั่งเพิ่มเติมเข้ามาคือคำสั่งตัวสำรองครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเกิดเราเอ่อเล่นผ่านหนึ่ง หนึ่งด่านนะครับบอสหนึ่งตัวเนี่ยเราก็จะมีตัวละครบอสมาให้เลือกด้านล่างครับแต่ว่าณตอนนี้ยังไม่มีเพราะฉะนั้นก็ไปเข้าไปเลยนะครับอันนี้ผมจะไม่ได้เล่นจบเกมนะเพราะว่าเนี่ยแมตช์หนึ่งมันห้านาทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้จะเล่นให้ดูแบบคร่าวๆก็แล้วกันว่าเอออารมณ์มันจะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยครับคือสังเกตนะครับว่าตัวเราอ่ะวิ่งช้ามากๆครับอ่ะเตะออกซะงั้นตัวเราวิ่งช้ามากๆคือถึงขนาดที่ว่า ฝั่งตรงข้ามนะครับมันสไลด์มาเนี่ยยังไงก็ยังทันเราเลย เดี๋ยวกันนะส่งให้ใครดีเราสี เราสีน้ำเงินหรือเปล่า ฮึบโอเค ส่วนใหญ่จะส่งบอลไม่ค่อยตรงด้วยนะครับปั๊บ ฮึบเนี่ยครับโอ้โหสไลด์อย่างเร็ว คือต้องบอกว่าเล่นแล้ว หัวร้อนมากๆฮึบ ปั๊บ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 เอ้า เรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อยครับ อย่างดีที่โกมัน auto นะครับมันก็เลยเก่งระดับอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ทันจะส่งเลย ฮึบ เล่นมัวแล้วเล่นมัวแล้วสไลด์ก็ไม่โดนส่งก็ไม่ได้ เอาดิเอาดิเอาดิ เอา ฮึบโอเค นี่ขนาดตัวแรกนี่ยังสู้ไม่ได้สไลด์ก็ไม่โดนครับอ่าถูกตัดถูกตัดถูกตัด โดนพวกเดียวกันเอง ไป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 เฮ้ยโอ้โหสไลด์สองทีมาถึงละถึงตัว ต้องบอกว่าคือ การที่เราจะยิงเข้าสำหรับโหมดในเรื่องเนี่ยก็คือ อย่างเดียวเลยก็คือการท่าการใช้ท่าไม้ตายนะครับ ฮึบโอเคซึ่งรู้สึกว่าถ้าเป็นโหมดในเรื่องเนี่ยเราจะใช้ท่าไม้ตายได้สูงสุดแค่สองครั้งต่อแมตช์เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเราใช้สองครั้งปุ๊บแล้วเรา อัดอุดมันไม่ได้นะครับหรือถ้าสมมติเกิดใช้แล้วไม่เข้าเนี่ยอันนี้เสียฟรีนะครับ เมื่อกี้มันใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมโอเค ปึ๊บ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 โอ้ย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 โอเค โอ้ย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 อีกหนึ่งครับโอเค สองศูนย์ไปก่อนสองศูนย์ไปก่อนแล้วก็หลังจากนี้อุดครับแผนของล็อกแมนคือยิงสองลูกพอใช้น้ำตาได้ของสองลูกนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวผมจะออกไปนะครับดู ตัวคำสั่งหรือหัวข้อ password ให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับตรงนี้ โอเคครับมาก็เข้า Capcom Championship นะครับอีกสองโหมดเนี่ยผมจะไม่ได้เข้าให้ดูนะครับก็มันจะเป็นการเข้าไปแล้วก็เลือกทีมอะไรประมาณนี้ทั่วๆไปครับคิดว่าไม่น่าจะแตกต่างอะไรเท่าไหร่ครับตรงนี้เนี่ยผมใช้เป็น วี เอส Com เหมือนเดิมครับแล้วก็กดที่ Password ครับ Password ตรงนี้ผมแถมให้ละกันนะครับก็จะเป็น Password ในการเล่นกับบอสตัวสุดท้ายเลยก็คือด็อกเตอร์ไวลี่นะครับในการเลือกเนี่ยมันจะมีด็อกเตอร์ไวลี่เป็นเรียกว่าตัวละครลับด้วยนะครับก็เราจะต้องทำการเล่นเพื่อปลดล็อกตัวละครด็อกเตอร์ไวลี่ออกมาด้วยโอเคตรงนี้นะครับผมเอาเท่าที่พอจำได้แล้วกัน ตรงนี้เนี่ยน่าจะ เต็มสุดนะครับเราก็ ตรงนี้น่าจะเว้นเว้นหนึ่งโอเคเราก็ตรงนี้ยาวขึ้นไปปุ๊บ ตรงนี้อันนึงแล้วก็ตรงนี้เว้นสองอัน โอเคที่เหลือถมถมเต็มครับอ่ะประมาณนี้ถูกหรือเปล่าวะ โอเคถูกนะครับถ้าสมมติว่าเกิดใครได้มาเล่นนะครับเราก็ ดูไม่ทันเมื่อกี้ลองพอสเสียเวลาดูก็แล้วกันครับประมาณนั้นอันนี้จะเป็นฉากสุดท้ายครับด่านสุดท้ายเลยที่สู้กับด็อกเตอร์ไวลี่ครับเราก็มา จริงๆเนี่ยแค่เสียงเพลงมันก็กระชุ่มกระชวยหัวใจนะครับชวนให้คิดถึง เกมในสมัยก่อนนะครับประมาณนี้และเหมือนเดิมครับ sweeper เหมือนเดิมครับสำหรับแผนการแต่ว่ารอบนี้ครับเราสามารถเลือกตัวสำรองครับได้เยอะแยะมากมายครับด้านล่างนะครับเราก็เอามาเปลี่ยนกับตัวที่อยู่ด้านบนแค่นั้นเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมเอาเปลี่ยนไปก่อนแล้วเราค่อยมาเรียกว่าสลับสับเปลี่ยนกันอีกทีนึง โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ก็หลักๆเนี่ยจะเป็นประมาณนี้แล้วกันครับผมอาจจะไม่ได้ให้ดูครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะหัวร้อนมากๆเนื่องจากด่านนี้ยากมากๆครับคือต้องบอกว่ากว่าจะเล่นมาถึงด่านนี้เนี่ยเลือดตาแทบกระเด็นนะครับง่ายๆแล้วกันโอเคก็สำหรับเกมนี้นะครับถ้าใครถูกใจสนใจนะครับสามารถหามาเล่นกันได้นะครับมีทั้งเวอร์ชัน Mega Man แล้วก็ Rockman นะครับอ้อสำหรับคนที่เพิ่งจะเข้ามาดูในคลิปนี้หรือ playlist นี้เป็นครั้งแรกนะครับเกมที่ผมนำมาเสนอเนี่ยจะเป็นเกมที่อาจจะไม่ได้เป็นเกมที่ดีที่สุดได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับหรืออาจจะสมมติว่าเออทำไมถึงไม่เล่นภาคนู้นดีกว่าภาคนี้สนุกกว่าอะไรประมาณนี้ต้องบอกว่าเกมที่ผมเอามาเล่นเนี่ยเป็นเกมที่ผมมาเคยเล่นมาก่อนแล้วก็คิดถึงมันเลยหยิบมาเล่นเท่านั้นนะครับโอเคสำหรับใครที่สนใจก็ลองไปหาดูนะครับอ่าจริงๆอ่ะวิธีการในการเล่นไม่ว่าจะเป็นตัวโปรแกรม RetroArch ครับผ่าน Steam ผ่านเครื่อง พี ซี เนี่ยหรือแม้กระทั่งเรื่องของการดาวน์โหลดตัว ROM อะไรพวกนี้เนี่ยผมน่าจะเคยพูดแล้วก็ทำคลิปไปให้แล้วนะครับลองไปหาดูนะครับใน playlist การเล่นเกมเก่านะครับประมาณนี้โอเคก็สำหรับใน อี พี นี้นะครับถือว่าเป็นการป้ายยาเกมเก่าแล้วกันสำหรับใครที่สนใจก็ไปหามาลองเล่นกันดูนะครับแล้วพบกันใหม่ในเกมหน้านะครับยังไม่รู้ว่าเป็นเกมอะไรก็ยังไม่รู้ด้วยว่ามีเมื่อไหร่รอคิดถึงเกมไหนแล้วเราค่อยหยิบมาเล่นมาดูกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับโอเคก็สำหรับ อี พี นี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ